ประชุมที่ห่วงถึงตัวก็ซ้ำกลับไปเป็นบ่ลืมเพื่อนลืมเฮามันเก็บน้องเพิ่นหายห่วงเฮามันเก็บตา น้ำแท้ น้ำป่า บ่เก็บเอา ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยค่ะเด้อ
โสดชั่วคราวหรืออ้ายเป็นบ่าวเมียเพลอหมายแล้วเด้อจังแม่นเทสบตา มาดแม่นแม่นอยากได้เป็นแฟนแท้ละว่า มองสายตามันสั่นภาวะหัวใจโสดชั่วคราวหรืออ้ายเป็นบ่าวแฟนเพลอมักแล้วเด้อโอ้ยอ้ายอย่าเทแห่งหลายเว้าเป็นแฟนอยากเอากับแขนจับไหลถามทางใจว่าเป็นแฟนใคร
เคยที่บ้านไหนน้องคุณพี่เคยที่บ้านไหนน้องคุณพี่น้องยังแบบนี้น้องยังแบบนี้เธอมือที่ว่าจองก็มองขอให้เป็นโสดก็มองขอให้เป็นโสดสาธิตโสดโสดในทานแน่กำลังจะตามฮักตามแกกำลังจะตามฮักตามแกให้เป็นจริงแน่ๆอย่าเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันตำตึงตึงรู้ไหมว่ามันตำตึงตึงฮักของกันเออเด้อหัวใจยันได้ลงใจก็ใจยันได้ลงใจก็ใจประมาณจะผิดไปหรือบ่มาไอ้น้ำจอมตำต่อลมทวนไอ้น้ำจอมตำต่อลมทวนไอ้ก็มาเป็นโสดในเด้อจ้าอย่ามา
เป็นผัวเพิ่นบ่น้อยอยากเดินไปถามสาวหมอลำคือน้องก็ยังเทินแอบเสียวใจก็ยานบ่พอกะเทินเป็นสู้เพิ่นมันก็สะบันหัวใจ ที่ผู้ใดมักอายที่น้องมีอยู่บ่ ผิดไผบ่แล้วว่าสิคงเสียใจ ถ้ายังโสดก็โปรดที่เข้าใจ หรือแฟนใคร หรือเป็นแฟนใครต้องขออภัย หลายๆเด้อ ขอบคุณรางวัลจากแม่น้องแมงโก้ด้วยนะคะ
พอเจอแล้วมันต้องใจตึงพอเจอแล้วมันต้องใจตึงอยากดึงแขนอายก็ใจดึงอายก็ใจผิดไผละผิดไผอยู่บ่ มักอายมันผิดไผอยู่บ่ น้องอายผู้ไม่มานะนั่นได้เป็นแฟนใครหรือเปล่านั่นได้เป็นแฟนใครหรือเปล่ามีเมียเขาละเฝ้าคอยอยู่บ้านรอคำยืนยันอยู่เด้ออายอยู่เด้ออาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้เด้อค่ะเด้อ อัญชุลีขอไหว้ประกาศสื่อฉายา พระนางกรุณาประมุขเมืองสุวรรณีพระสามีตายไปแล้วสิ้นพระชนสงครามใหญ่ ให้สุวรรณราชท้าวปกครองตุ่มเผานคร ฉันเองก็ได้สถาปนาให้องค์ชายสุวรรณราชขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนพ่อเคียงกูกับพระนางพิมพรเขาทั้งสองมีลูกน้ำกัน4 คน และคนที่เข้านอกออกใน คอยรับใส่แล้วในตอนนี้ก็คือแม่นมบึงนี่เอง
ขอถวายพระพรเพคะ
จะเดินจะเดินจะนมเบือง
เด็กแม่
ว่าจะได้เบือง
เดี๋ยวนี้เด็กพ่อกระตายไปแล้วเด็กแม่คิดว่าเดี๋ยวผัวอีกพ่อเพคะ
อ้าว ก็สามารถถามไปทั่วเดี๋ยวคนยังโสดตะโดนแล้ว
เป็นห่วง
เบาจังเบามันก็ลักขึ้นจุดตะละเวิง
บอ
ข้าตะเบาลินเบาหัว ลูกลูกหลานหลานเข้าไปทางใดเบิดน้องบึงเอ้ย
กำลังมากเจ้าค่ะ
เจ้าพญาสุวรรณราชคำขึ้นมานี่ มอบหน้าที่ให้คุณได้ก่อนพ่อดี ผาชายาเพชรพรมอบหน้าที่ให้คุณแหนงพ่อที่ตา เคารพมอบหน้าที่เป็นสุภาชัยโดยพระวันมอบหน้าที่เป็นโอธนเดชสายแน่มอบหน้าที่ให้เอกแน่มัญญาพ่อสายใจมอบหน้าที่ให้เอกกรวีรับบทบาททำการแสดงครับ
คำชะโนดเกาะสวรรค์เราเคยเที่ยวงานวัดบวงสรวงนาคาศรีสุโธยาศรีประทุมมา ไปต้นชะโนดยอมให้คำมั่นสัญญาปีนี้ลงหน้าไปจูจีกับใครปีนี้ลงหน้าไปจูจีกับใคร สาวน้องคายจะหลอกลวงมางานบวงสรวงปีนี้ต้องทวงแฟนใหม่อายสิ ยายที่หน้าโทรไปบอกรักสายกดไหลโทรไปอายก็บอกออกจากแฟนกดไหลโทรไป อายก็บอกออกจากแฟน จุกแดง จุกแดงแขนจะลอยอยู่ว่าอกคือจังของต้นชะโนดเขาเครียดเพราะกันบาดหยดหมดทางเข้าแล้วบ่ยอมเป็นศพลมน้ำตาย้อยลงปองปองออกอาการช่องมันโดนมันน้องเข้าตาย สุดลง นาง รักพังทลาย มองยิ่งช้ำตามไปดูเดินควงภูเขาเข้าคลองอ้อมแขนอายจับมือกันตีดังลั่นเสียงคอจูจีกันไม่อายไทยบ้านเขา ไปลอยนาคาส่งสายตายิ้มย้อนร่าเริงประคองไปชมปองพญานาคชมปองพญานาคไปชมปองพญานาค ป้านายส่ง หากลงหากลงคือจงลงบาดาลแล้วแนวความคนใจบ่แน่เจ็บสวงในใจคักแท้คักแท้แพ้ใหญ่ราวน้ำใน ใจสวอยน้ำตาย้อยลง